สวัสดีครับแฟนมวยครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงรถถังจิตรเมืองนนท์นะครับก็ได้แสดงความคิดเห็นนะครับเกี่ยวกับในรายการศึก onefightnight เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับโดยรถถังก็บอกนะครับว่าความคิดส่วนตัวนะครับตั้งแต่ดูมวยมานะครับมวยจัดออกมาดีตลอดครับติดอยู่อย่างเดียวนะครับถ้ากรรมการตัวล่างมองเห็นชัดกว่าตัวบนนะครับและกรรมการตัวบนไม่มีความตัดสินใจซึ่งหน้านะครับทั้งๆที่เห็นชัดกว่าและรู้ว่าสมควรนับหรือไม่นะครับและเตือนหรือไม่เตือนนะครับถ้าคิดว่ากรรมการคนล่างตัดสินดีกว่านะครับ ควรพิจารณาเอาขึ้นมา อ่าเรียกว่าข้างบนดีกว่านะครับนี่คือความคิดส่วนตัวของรถถังนะครับเราก็มาฟังคลิปนะครับรถถังพูดแบบยาวๆเลยนะครับ
ดูดูมานิดหน่อย ไม่ได้ว่าเขาตัดสิน การตัดสินแค่แค่บางจังหวะไม่ใช่ว่าเอ้ยคนไทยแพ้แล้วไม่ใช่นะไม่เกี่ยวข้องกันนะใครแพ้ชนะผมไม่รู้หรอก แต่ผมคิดว่าเอ้ยอย่างคิกบ็อกซิ่งผมก็พอพอพอมี ผมถามว่าคิกบ็อกซิ่งไม่สามารถตีเข่าได้เลยเหรอผมผมอยากรู้ตรงนี้หนึ่งนะ คิกบ็อกซิ่ง ไม่สามารถตีเข่าได้เลยเหรอผมต่อยกับเทนชิน ต่อยกับคนนู้นคนนี้ ต่อยรายการนู้นรายการนี้ผมก็ว่าเอ้ยมันสามารถตีได้แต่แค่รอแค่ไม่เข่า มีสายเข้านิดหน่อยครับ แล้วแบบบางครั้งก็ กรรมการตัวบนอ่ะผมคิดว่า มองเห็นทุกอย่างอ่ะ มองได้ชัดเจนกว่าตัวล่างอ่ะ ในทุกๆมุม และกรรมการผมคิดว่ามันก็ต้องมี การฝึกฝนมา ในเท่าเท่าเทียมกัน เอาพี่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  เอ็ม ซี ต้อง ไปตามกันนะต้องต้องเข้าใจนะผมไม่ได้อะไรนะผมไม่ได้อะไรไม่ใช่ไม่ใช่มวยผมไม่ได้อะไรแต่มันมันหลาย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 นัดหลายหลายนัดรายการจัดออกมาดีมากแต่หลายๆนัดบางจังหวะผมคิดว่าเฮ้ยกรรมการตัวบนอ่ะ คุณต้องสำคัญกว่า ตัวอื่นๆอย่างเช่น นักมวยโดนจับขาโดนต่อยอย่างเงี้ย มันแรงหนักหน่วงอ่ะมันขนาดไหนหรือว่านักมวยทิ้งตัวไปเนี่ยกี่วิกว่าเขาจะลุกขึ้นหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วแต่กรรมการจะกำหนด ควรนับไหม ถ้าสมมติเขาโดนปั้งแล้วเขาลุกขึ้นมาเราจะไปนับเขาไหม อะไรอย่างเงี้ยหรือ อย่างตีเขา คิกบ็อกซิ่งผมไม่ทราบขนาดนั้นอาจจะเป็นกฎกติกาของกรรมการ หรือยังไงผมไม่รู้แต่ผมคิดว่าเท่าที่ผมชกมาสามารถยกแทงเขาได้ตีเขาได้ แต่สำหรับวันนี้ คู่พี่พระจันทร์ฉายคือ คือห้าม ห้ามออกเข่าเลยคือหัวเข่าคือต้องตัดทิ้งอ่ะผมก็งงว่านักมวยมันก็ต้องมีหัวเข่า อืมแค่ ในมุมผมนะไม่ชอบแค่เลื่อนผ่าน ในมุมผมเฉยๆผมไม่ได้ผมไม่ได้เก่งหรอกครับ เออแล้วก็ลูกนับกรรมการควรคิดว่าสมควรนับไหม หรือว่าไม่นับ ในการเตือนสมควรเตือนขนาดไหน ตัวบนมันสำคัญนะตัวบนมองเห็นกว่าเพราะก็ยืนอยู่ด้วยกันนะสามคนนะผมถามว่าสามคนนะ ตัวล่างติดเชือกบ้างติดมุมบ้างบางทีบางจังหวะโดนจริงเปล่าโดนไม่จริงเปล่า คุณก็ต้องตัดสินใจด้วยตัวคุณเองสิ เออส่วนเจ้าเสือใหญ่ เจ้าเสือใหญ่ ทั้งเจ้าทั้งอ่าอย่าว่าแต่เจ้าเสือใหญ่เลย คือ มันมันก็มีวิธีของของรูปแบบของทางรายการเขาให้คะแนนอยู่แล้ว ผมก็บอกไอ้ตรงนั้นเราเราเราไม่รู้ไม่รู้ใส่แต่ถามว่าอย่างข้อกรณี เตะ ไปแล้วก็งอขนาดนั้นน่ะ กรรมการต้องไปคุยกับเขาหรือว่าควรนับเขา อันนี้ก็อีกประเด็นหนึ่ง แต่วันนี้เราเห็นคือกรรมการไปคุยกับเขาพี่วันฉลองวันนี้พี่ ผมดูไปขำไปครับพ่อแม่พี่น้อง ไอ้ผมไอ้นักมวยชกกันสนุกมากรายการจัดทุกคู่แบบ โอ้โห คือ คือคนจัดแบบ อัจฉริยะคือบอสชาตรีคือจัดได้สุดยอดทางรายการวัน ได้สุดยอดมาก แต่ติดนิดเดียวผู้ตัดสินบนเวทีเท่านั้น ไม่ได้ว่าอาจารย์ไม่ดีอาจารย์ดีแต่บางสิ่งบางอย่างอาจารย์ควร ควรตัดสินใจด้วยตัวเอง ถ้าตัวล่างดี อาจารย์เอาคนนั้นมาตัดสิน ผมว่าแค่นี้ง่ายๆเลย นะ ดูคู่พระจันทร์ฉายกรรมการแยกแทบจะถีบพระจันทร์ฉายครับก็ มันก็มีบางจังหวะที่พี่พระจันทร์ฉายล็อกก็มี แต่แต่ที่ผมดูอ่ะมันก็ส่วนน้อย แต่บางสิ่งบางอย่างอ่ะทั้งคู่ตีเข่าอ่ะเขาไม่ได้ล็อกไง เขาแค่โยนเข่าไปหนึ่งทีถ้าเขาล็อกมาแบบจึ๊กจึ๊กจึ๊กอย่างเงี้ยเอ่ออะไรอย่างเงี้ยก็อีกมุมนึง นั่นแหละครับก็ก็ แบบนี้แหละครับสำหรับวันนี้ ก็อยู่ที่ พี พี เอฟ ซี มองกันบางสิ่งบางอย่าง บางสิ่งบางอย่างก็อาจจะไม่ตรงกันพี่ๆอาจจะมองอีกมุมหนึ่งก็ได้ ผมอะผมส่วนตัวผมอะผมถึงบอกว่าความคิดส่วนตัวผมเฉยๆ อาจจะไม่ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ผมคิดว่า แค่คิดว่ากรรมการข้างบน สำคัญที่สุด ควรตัดสินใจ และเด็ดขาดในทุกๆจังหวะ นะ พี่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  เอฟ ซี คิดเหมือนกันไหม คอมเมนต์มาครับพี่พี่ เอฟ ซี คิดเหมือนกันไหม
นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับของรถถังนะครับแล้วแฟนมวยล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจทีมงานเราด้วยนะครับผมครับอย่าลืมเช็คผลการแข่งขันตารางการแข่งขันข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเพื่อนๆแอดไลน์ไปที่ แอท พี เอ เค สอง สี่ นะครับ แอท พี เอ เค สอง สี่ ฝากไว้ด้วยครับ